เกือบ ห้าหก ปีแล้วสินะที่แอนิเมชันสัญชาติจีนเรื่องนี้เนี่ยจะมีภาคต่อออกมาก็ถือว่ารอนานพอสมควรนะครับกับแอนิเมชันภาพยนตร์ที่ตัวผมนั้นได้ดูทั้งภาคแรกและภาคนี้ในโรงหนังเลย แม้ว่าในภาคสองนี้นะครับประสบการณ์การดูจะแย่เอามากๆ เพราะว่ามีทั้งคนคุยโทรศัพท์เสียงดังตอนหนังกำลังฉายอยู่ ทั้งเสียงมือถือดังลั่นโลงหลายๆครั้ง ทั้งเสียงกรนของคนที่นอนทำให้ประสบการณ์การดูครั้งนี้เนี่ยน่าหงุดหงิดสุดๆเลยครับ แต่ด้วยความสนุกดูเพลินของแอนิเมชันเลยทำให้ลืมๆและมองข้ามไปได้ แม้จะมีคำถามคำด่าในใจว่า มารยาทพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนเลยเหรอ โตเป็นวัวเป็นควายจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว แก่จนป่านนี้แล้วยังไม่มีมารยาทอีกเหรอ ก็ตามนะครับ แต่ก็ยังคงสามารถเสพบรรยากาศและดูหนังได้อย่างสนุกได้ดีอยู่กับ นาจาสอง สงสัยผมเกริ่นนานไปหน่อยนะ
你不想活了？
我活不活无所谓，我只要你死！
เป็นภาคต่อที่ทำมาได้สุดมากๆครับ และผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเก็บเงินเพิ่มใน M-Part นะครับ และทำไมหนังถึงยาว สองชั่วโมงกว่าๆ แล้วมันยาวกว่าภาคแรกด้วย คือภาคแรกว่าดีแล้วครับว่าสุดแล้ว แต่ภาคนี้เนี่ยแม่งยกระดับทุกองค์ประกอบจริงๆครับ มาที่บทก่อนเลยแม้ว่าจะไม่ได้มีความใหม่และแปลกไปจากเดิม แต่ก็เป็นบทสุดสำเร็จของจีนที่เดาง่ายย่อยง่าย แต่ก็ยังทำงานได้ดีกับคนดูอยู่ แถมการเล่าเรื่องแต่ละครั้งแต่ละช่วงก็ใช้เวลาได้คุ้มค่า แม้จะรู้สึกบาง บางอย่างไม่ต้องใส่มาก็ได้ อีกทั้งยังสามารถกระชับได้อีกนะครับ ไม่ต้องยาว สองชั่วโมงครึ่งขนาดนี้ก็ได้ ยังดีครับที่เรื่องของนาจาสองเนี่ยรู้จังหวะ และใช้ลูกเล่นต่างๆได้คุ้มค่า มีช่วงเวลาผ่อนคลายสนุกสนานสร้างความบันเทิง มีเอกลักษณ์ และมีความโบ๊ะบะที่เป็นธรรมชาติมากด้วยเสน่ห์ ยิ่งพากย์ไทยยิ่งฮาแถมได้ทีมพากย์เดิมบวกเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อย แต่พากย์ไทยก็ช่วยเพิ่มอรรถรสของลูกเล่นและจังหวะตรงนี้ของหนังได้มากขึ้นเฉยเลย ซึ่งมันก็ทำให้สนุกมากขึ้นเลยแหละ เป็นภาคต่อที่ดูสนุกดูได้เพลินๆดี ถึงจังหวะช่วงท้ายของการเล่าเรื่องจะเอื่อยเหนื่อยก็เถอะ แต่ประทับใจมากๆครับ อีกสิ่งที่ประทับใจและอดชื่นชมไม่ได้ก็คงต้องเป็นงานสร้างที่ดูจากคุณภาพแล้ว แทบจะชื่นชมได้เลยว่าอาจจะเป็นแอนิเมชันที่สวยที่สุดรายละเอียดดี เก็บงานเนี้ยบที่สุดอันดับหนึ่งของโลกณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสวยจริงแถมเงินทุนน่าจะเอาเรื่องแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เขาคงได้กำไรอยู่แล้ว แถมทุกๆสิบนาทีก็มีซีนแอคชั่นให้เราได้ดูสนุกอยู่ตลอดเวลาด้วย แถมแอคชั่นการเคลื่อนไหวตัวละคร dynamic ท่าทางต่างๆเนี่ย การออกเอ่อวรยุทธ์ต่างๆเนี่ยทำได้ทำทำแบบได้ดู smooth มากๆนะครับ เพลินตามากเลยนะ แต่ตอนนี้คือ ร้อนในเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มออกอาการแล้วพูดไม่ชัดแล้ว แถมด้วยแสงสีเสียงครับความบารังของซีนพื้นหลังฉากต่างๆเนี่ย คือสุดมากและลายเส้นก็คมชัดขึ้นดีกว่าแอนิเมชันจากฝั่งฮอลลีวูดในบางจุดด้วย ไม่มีอะไรจะติ ในส่วนของงานสร้างเพราะว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆเล่นใหญ่จริงๆ ทางด้านบทตัวละครก็ถูกออกแบบมาดีกินใจมากๆในบางช่วงตัวละครก็จะค่อยๆมีพัฒนาการขึ้นโดยเฉพาะทางฝ่ายราชามังกรและนาจารวมถึงได้เห็น บทเพิ่มเติมของตัวละครเซียนหรือพ่อของ นาจานิดหน่อยที่เป็น เอ่อเจ้าเมืองแล้วก็ตัวเซียนที่เป็นอาจารย์ของอ้าวปิงนะคือเขาทำให้ดูมีมิติมากขึ้นครับเอาซะแบบอยากดูภาคต่อเลยทีเดียวปูมาขนาดนี้ก็ต้องมีแล้วครับโดยเฉพาะภาคถัดไปเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนาจาร่างสมบูรณ์แบบเต็มๆสักที ไม่ออกมาแล้วกลายกลับเป็นตัวจิ๋วอีกแต่ตัวจิ๋วก็ก็น่ารักนะเท่ดีแต่ก็เดาอะไรไม่ได้ครับที่แน่ๆคือนาจาตอนโตบวกลายเส้นคมชัดขึ้นตัวนาจาแม่งก็เลยหล่อขึ้นเท่ขึ้น เข้าไปอีกนะครับบวกกับเสียงพากย์ไทยของนั้นหนึ่งโคตรดีงามและสาวๆก็คงจะใจเต้นกันรัวๆแน่ๆที่ได้เห็นนาจาร่างนี้แบบชัดๆจริงๆไม่ได้แบบหายหายไปเหมือนภาคแรก นะแต่ว่าภาคแรกมันโดนเอออสนีบาตนี่หว่าเออก็ไม่แปลกหรอกเอาเป็นว่าดีงามและแนะนำครับแนะนำอย่างยิ่งกับแอนิเมชันเรื่องนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกนะครับเขามีเออ มีเกริ่นนิดนึงนะครับถึงภาคแรกก็อาจจะเข้าใจแบบคร่าวๆนะสามารถดูภาคสองได้เลยแถมเรื่องนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับเรายังสามารถการันตีในเวทีรางวัลได้เลยว่าอ่าเรื่องนี้มันต้องติดต้องได้บ้างแหละไม่ต้องรางวัลเอ่อระดับออสการ์หรอกเพราะว่า ไม่น่าจะเข้าออสการ์นะแต่ว่าเวทีอื่นๆอาจจะได้ส่วนคะแนนหนังภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ แปดจุดแปด เต็มสิบครับ นาจาร่างสมบูรณ์เต็มสิบและคะแนนความสนุกของนาจาสอง เอาไป หนึ่งร้อยเต็มสิบนะครับและขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ฟังกันมาถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรหรือพูดไม่ชัดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมอย่างที่บอกไปผมเป็นร้อนในและผมรีบพูดมากนะครับเพราะว่า ผมหลังจากนี้คือผมจะติดธุระยาวๆเลยครับนะว่างอีกทีก็วันพฤหัสวันที่ไปดูหนังแล้วก็ไม่ว่างอีกเลยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะลงช้านิดนึงแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับดูแอนิเมชันให้สนุก Adios ครับ
哪吒，你战力非凡，定可荡平龙宫。给我！